สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงตาม้ากล่าวไว้ว่า อย่าไปคิดอะไรมาก ให้คิดตามความเป็นจริง เราคิดแทนคนอื่นไม่ได้หรอก